สวัสดีครับกลับมาพบกับผมใบตองแห้งอีกครั้งในช่วงสุดสัปดาห์นี้ซึ่งก็มีข่าวหลากหลายสับสนมากเหลือเกิน
ถอนครับ
ที่ ที่ท่านให้ดิฉันถอนเนี่ย
ถอนครับ อย่าแย้งเลยครับ จะได้จบ
อย่าอะไรนะ
อย่าดื้อเลยครับ
ดิฉันไม่ได้ดื้อเลยนะเนี่ยดิฉันพูดด้วยเหตุด้วยผลดิฉันไม่เคยเกเร
ผมเตือนครั้งสุดท้าย ถ้าไม่ถอน ผมจะไม่ให้ถามเลย ถือว่ากระทู้ตกไป
กรณีนี้ไปไปมามันกลับกลายเป็นกรณีที่สะท้อนความเสื่อมศีลธรรมจรรยาของนักการเมืองนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ฝ่ายผู้ที่ถูกกล่าวหา นะกลับกลายเป็นฝ่ายผู้ที่กล่าวหาเสียเอง คือเรื่องนี้เนี่ยถ้าเรามองอย่าง ทั้งสองด้านนะฮะอย่างตรงไปตรงมาเนี่ย ท่านนายกเนี่ย เป็นบุคคลสาธารณะ ท่านไปพบใครประชาชนเนี่ยสาธารณชนก็มีสิทธิ์ที่จะสอบถาม ถามว่าท่านไปพบใครเมื่อมันมีข่าวออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นจริงอย่างนั้นไหม ท่านไปพบคุณเศรษฐาทวีสินจริงไหม แล้วมีคนอื่นด้วยไหมไปคุยกันเรื่องอะไรนะฮะ ท่านนายกก็อาจจะชี้แจงว่า ไปคุยกันขอความเห็นเรื่องเศรษฐกิจการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศนะฮะ ถ้าท่านชี้แจงอย่างนั้นถ้าเราเป็นนักวิจารณ์การเมืองเป็นผู้ตรวจสอบรัฐบาลนะฮะที่มีวิจารณญาณมีความรับผิดชอบนะมีมารยาท เราก็รับฟังแต่ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดนะฮะ เรารับฟังแล้วเราก็ติดตามดูต่อไป คือถ้าเป็นผมเนี่ย ผมก็จะตั้งข้อสังเกตว่า ท่านนายกเนี่ยเคยเป็นผู้บริหารของ เอส ซี Asset คุณเศรษฐาเนี่ยคือผู้บริหารของแสนสิริ ไปคุยกันอย่างนี้เนี่ยมีข้อตกลงทางธุรกิจหรือเปล่า ท่านนายกเนี่ยยังไม่ทิ้งการบริหารธุรกิจหรือเปล่า หรือสอง ไปคุยกันเนี่ยจะเอื้อผลประโยชน์อะไรให้กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อีกหรือเปล่า อ่า ผมก็จะคิดอย่างนี้ แล้วก็คอยติดตามดูไป จับดูว่าเดี๋ยวหลังจากนี้รัฐบาลจะมีมาตรการอะไรออกมาซึ่งมันแบบเป็นอย่างที่เรา คาดการณ์หรือเปล่าเป็นอย่างที่เราจับตาดูอยู่หรือเปล่า แต่ปรากฏว่า ไอ้กระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่ออกมามันมันกลับไปคนละเรื่องกันเลยนะมันกลับกลายเป็นการโจมตีให้ร้ายป้ายสี ค่อนไปทางที่เสื่อมทรามนะฮะ ซึ่ง มันมันเป็นสิ่งที่เป็นข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูล เลื่อนลอย ไม่มีใครได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยไม่เคยมีใครแบบ ได้ยินข่าวลืออะไรแบบนี้มาเลย นะคนในวงการข่าวก็ไม่ค่อยได้ยิน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันมาจากไหน อยู่ๆก็มาโพสต์ เฟซบุ๊ก กันอยู่ๆก็มาใช้คำพูดที่ สองแง่สามง่ามกล่าวหากันนะฮะแล้วก็หนักข้อไปจนถึงกระทั่ง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ กับ อดีตโฆษกประจำตัวนายกรัฐมนตรีกับอดีตวอลเปเปอร์ของนายกรัฐมนตรี ไปออกรายการทีวีสามคน สุมหัวกันคลึกครื้นเฮฮาใช้ภาษา ที่ไม่สุภาพสองแง่สามง่าม แล้วก็หัวเราะกัน คิกคิกคักคักในแบบที่ มันไม่ใช่สิ่งที่สุภาพชนก็ควรจะทำกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักการเมืองนะฮะนักการเมืองซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนซึ่งอย่างน้อยคุณก็ควรจะมีมารยาทคุณก็ควรจะมี จรรยาบรรณของนักการเมืองนะฮะที่จะที่จะ วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในกรอบนะฮะไม่ใช่เอาเรื่องที่แบบ แบบนี้มามาเยาะหยามหรือว่ามา ใส่ร้ายป้ายสีกัน ผมคิดว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยควรจะทบทวนตัวเอง โดยเฉพาะในกรณีนี้ว่า ในสมัยที่ คุณชวนหลีกภัยเป็นนายกนะฮะแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย คุณชวนเป็นเจ้าหลักการนะแล้วก็เป็นสุภาพบุรุษ คุณชวนก็มีโฆษกพรรคนะเป็นสุภาพบุรุษ นักเรียนอังกฤษผู้ดีอังกฤษนะฮะแล้วก็เป็นคนมีความสามารถมีบุคลิกที่ประทับใจคน มีความสุภาพมีความอ่อนน้อมนะแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมพอโฆษกพรรคประชาธิปัตย์คนนั้นขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย ทีมงานโฆษกทีมงานอะไรต่างๆที่อยู่รอบตัวท่านทั้งหลายเนี่ย มันถึงพลิกไปขนาดนี้พลิกไปอย่างที่ ผมไม่เข้าใจว่าคนที่เลือกพรรคประชาธิปัตย์เมื่อสมัยที่คุณอภิสิทธิ์เป็นโฆษกพรรคประชาธิปัตย์เขาจะรู้สึกอย่างไร อันนี้เป็นคำถามที่ที่ที่อยากจะฝากว่าพรรคประชาธิปัตย์เคยผู้ใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์เคยคิดในมุมนี้บ้างไหม ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเช่นคุณชวนคุณบัญญัติหรือคนอื่นๆเคยคิดเรื่องแบบนี้บ้างหรือเปล่าแล้วทำอย่างไรที่จะปรับพรรคให้ให้ให้เป็นที่ยอมรับของประชาชนมากกว่านี้อย่าไปคิดแต่ว่าจะต้อง ทำลายฝ่ายตรงข้ามคิดคิดไหมว่าทำอย่างไรที่จะทำให้ตัวเองได้รับการยอมรับมากกว่านี้บ้าง